โอ้โห วันนี้เล่นสนุกมาก ดูสิ ฮ่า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  ฉันมีแผนแล้วล่ะ เพราะว่า บ้านมันน่ะเหมือนของฉัน ที่แกแกล้งไปเมื่อวานนี้เอง ฉันจะแกล้งกลับ อุ๊ยปวดฉี่ไปห้องน้ำดีกว่า รีบไปรีบไปรีบไป ก่อนที่เขาจะเห็น ชึบ รู้ไหมว่าฉันถืออะไร ฉันถือ ฉันถือขี้มา รู้ปะฉันจะเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่เนียนแทมโพลีนเลยนี่ โอ้โห ก้อนเบลเลอร์ด้วยนะเนี่ย อืม โอ้ เสร็จแล้วเราก็มาเล่นแทมโพลีนดีกว่า ดูมัน ขน คิ้วมันหนาด้วยนะ อืมทำไมแทมโพลีนไม่กลิ่นแปลกๆว้าย อะไรอ่ะ อ่าสมน้ำหน้า เฮ้ยนี่มันขี้นี่นะ เฮ้ย เอ็ง เอ็งเอาขี้มาจากไหน ขี้บนถนนเนี่ยแหละ เฮ้ย เอามาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เฮ้ย มาเดี๋ยวนี้ ฉันจะต้องไปล้างตูดแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะร้อง <laughs> ทำไมมีคนแกล้งอย่างนี้เนี่ย ฉันคิดว่า เมื่อวานที่ฉันแกล้งไปมันต้องเอาคืนแน่ๆ ไป ฮะ ช่วยด้วย <laughs> ช่วย